สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะจะมาพา ดูนะคะ ริมทางนะคะ มันจะเสียงดังหน่อยนะ นี่ค่ะดูนะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะเขาตกนะคะเขายืนตกปลานะคะปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวดูให้ดูใกล้ๆดีค่ะ นะคะเนี่ยตกปลาแซลมอนนะคะ จะทำอย่างนี้เลยนะคะเห็นไหมเขาใส่ชุดที่แบบว่าลุยลงไปในน้ำได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ สายอย่างยาวมากเลยนะคะ ดู นะคะ ดูก็จะ เนี่ย จะตกอย่างนี้นะคะ ดู วันนี้โชคดีอากาศดีนะคะ เจอเขามาตกพอดี ก็เลยลงรถมีเลยค่ะ ลงรถมีมาถ่ายเลยนะคะ น้ำมันไม่ลึกมากนะคะ น้ำมันลง เห็นไหมเขาจะลุยลงไปอย่างนั้นได้เลยนะคะ ชุดเขาเป็นชุดแบบว่า สำหรับใส่ในอันนี้เลยนะคะ ใส่ในน้ำได้เลย แต่น้ำก็แรงอยู่นะ ดูแล้ว แต่น้ำลงมากเลยอ่ะ วิธีตกปลาไซมอนนะคะ นี่ดูนะคะ น้ำมันจะไหลไปอย่างนี้เลย จะได้ยินเสียงรถตลอดนะคะ เพราะมันอยู่ริมทางเลยนะคะ เห็นไหมคะข้างบนนะคะ จะมีคนเดิน เนี่ยนะคะ ข้างบนก็จะมีคนเดินนะ เห็นไหม เนี่ย แล้วก็ลงมาเป็นแม่น้ำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ คือริมน้ำจริงนะคะ นี่คือป้ายรถเมล์นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ยมันอยู่ป้ายรถเมล์ป้ายรถเมล์เลย นะคะมันก็จะมีรถมีคนวิ่งออกกำลังกายเห็นไหมคะ เสียงมันก็จะดังหน่อย อากาศดีค่ะวันนี้ มีดอกไม้เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวจะพากลับมาดู ดูสิ มีคนเดินออกกำลังกายข้างบนด้วย บนโน้นก็เป็นโรงอาหารไอ้นั่นนะคะ พวกการรถยกนะคะ บริษัท เห็นไหม ฝั่งโน้นก็จะมีคนเดินออกกำลังกายเห็นไหม แวะลงมาถ่ายคลิปสักหน่อยนะคะ ไปส่งหลานมานะคะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องไปด้วย ก็เลยพอดีมองออกมานอกรถเมล์เห็นเขายืนตกพอดีก็เลยกดกิ่งเลยนะคะ กดกิ่งลงมาเลยนะคะ อยากจะโชคดีเจอเขาได้ปลาจังเลยค่ะ เขาจะย้ายที่นะคะ มันมีตัวละ10 โล 20 โลนะคะ โอ้ยตัวใหญ่ๆก็มีนะคะปลาน่ะ คือพวกนี้นะคะต้องเป็นแบบคนที่ใจชอบจริงๆ แล้วก็ต้องมีความอดทนนะคะ ที่จะได้มันนะคะ ต้องใช้เวลานะคะ บางทีบางวันก็ไม่โชคไม่ดี ก็จะไม่ได้เลยนะคะ บางทีตก4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงก็ไม่ได้เลยก็มี แต่บางทีขว้างลงไปทีเดียวก็ได้มาเลย คือเขาจะแบบซื้อนะคะ ต้องมีบัตรนะคะ มาตกอ่ะ ตกฟรีไม่ได้นะคะ แม่น้ำตัวนี้อ่ะ ต้องเสียเงินค่ะ บัตรนี่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะคะ เขาจะเริ่มให้ตกน่าจะประมาณตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยาอย่างเงี้ยค่ะ จะมีเป็นจุดอยู่ว่าตรงไหนให้คนตกต้องเสียเงินนะคะ แล้วราคาเท่าไหร่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแม่น้ำแล้วจะมาตกได้เลยนะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ เขามีกฎหมายค่ะที่นี่ แล้วยิ่งปลานี้นะคะ มันเป็นปลาที่มีราคาแพง ก็คือปลาไซมอนนะคะ เป็นคลองน้ำน้ำจืดนะคะ คลองน้ำใหญ่นะคะ ไหลผ่านเมืองเลยนะคะ ไหลออกลงทะเลไปเลยค่ะ นี่ไหลลงไปทะเลเลย ลุ้นนะคะ ลุ้นว่าเขาดูเขาทำยังไงนะคะ เห็นไหม ส่วนมากเขาน่าจะว่ายน้ำได้นะคะ พวกนี้ วันนี้ไม่เห็นไอ้นั่นอะไม่เห็นไอ้คนมาพายอะไรนะคะ พายเรืออะไรอะเขาเรียกว่าเรืออะไร เรือเคนูเหรอคะ ที่เรือแหลมแหลมหัวข้างหน้าแหลมข้างหลังแหลมนะคะ นู่นน่ะ เห็นรถจอดอยู่นะคะ น่าจะมา ตรงโน้นน่ะ เห็นกำลังเตรียมอยู่นะคะ น่าจะใช่ เดี๋ยวก็ดูต่อนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เจออีกแล้วหนึ่งหนุ่มนะคะ ตกอยู่ตรงนี้นะคะ มีวิวด้วย ดูที่ว่าคนนี้จะได้ไหมคะ วันนี้โชคดีเลยเจอสองหนุ่มเลยค่ะ วิวดีมากเลยดูสิ ดูนะคะ เดี๋ยวดูใกล้ๆเนี่ย คนนี้ขยับมาอีกหน่อยนะคะ ดูว่าเขาจะได้ไหมนะคะ <laughs> อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ คนถ่ายเริ่มจะหนาวแล้ว ลุ้นนะคะ โอ้ย ถ่ายใกล้ๆ ว่าจะถ่ายใกล้ๆนะ สังเกตดูชุดเขานะคะ เห็นไหม จะใส่ชุดอย่างนี้นะคะ น้ำมันลงเนาะ เขาก็เลย คนนี้ก็เลยเดินแบบว่าตามโขดหินไปตกเลยค่ะ แดดเริ่มตกลงไปแล้วนะคะ เย็นมากเลย ไหนวะ เนี่ยเห็นไหมแต่ละคนนะคะต้องใช้ความพยายามมากเลยอะ คือไม่เหมือนตกปลาทะเลนะตกปลาเนี้ยใช่ไหม ปลาทะเลมันก็จะแป๊บหนึ่งใช่ไหมหย่อนลงไปมันก็จะแบบมีปลามากินเบ็ดมา แต่อันนี้ไม่ใช่นะ คือเราต้องรอให้ปลามันที่ว่ามันลอยมาตามน้ำอ่ะ ใช่ไหมมันมาเจอเบ็ดเจอไอเนี่ยเหยื่อปลอมอ่ะ แล้วมันค่อยมากินนะก็ใช้เหยื่อปลอมนะคะ แต่ชอบวิวมากเลยใช่ไหมดูดิวิวอ่ะ วิวสวยมากเลยนะคะที่ยืน วันนี้ก็โชคไม่ดีนะคะ ไม่ได้ดูมีสะพานสองชั้นด้วยนะคะ หนุ่มๆไม่ได้ปลาค่ะหนุ่มๆไม่ได้ปลาดูเรือน้ำ ไหลลงมาเรื่อยๆวันนี้น้ำมันลดนะคะ เหมาะกับการตกปลานี้ค่ะ น้ำน้อยๆเนี่ยจะเหมาะกับการตกปลา ดูสิเห็นไหมสวยมากนี่ยืนอยู่บนโน้นนะคะบน ขอบถนนเลยนะคะตรงป้ายรถเมล์เลย ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมาถ้าใส่ก็จะรอแบบถ่ายนานๆหน่อยนะคะ โอเคนะคะคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน ไม่ไหวและหนาวค่ะหนาวไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา